สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wahwah นะคะ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หวาด้วยนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็มาในเรื่องข่าวของน้องที่หายตัวไปนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ สิบสอง แล้วนะคะ ก็ยังไร้วี่แววสำหรับน้องต่อที่หายตัวปริศนานะคะ ซึ่งวันนี้ก็เข้าสู่วันที่ สิบสอง แล้วที่น้องต่อเด็กชายวัย แปด เดือนนะคะ ได้หายออกจากบ้าน ซึ่งล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ได้เบาะแสจากพลเมืองดี ว่าได้มีชายอุ้มเด็กคล้ายน้องต่อขี่จักรยานยนต์มุ่งหน้าเข้าไปสู่ตัวเมืองนครปฐมนะคะ ซึ่งเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิธรรมจำรัดธรรมลงนะคะ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเองก็ได้เดินทางมาที่สภอ.บางหลวง เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าในคดีนี้ด้วยตัวเองนะคะ หลังจากที่ได้มีการประชุมจบลงนะคะ ทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ได้ออกมาให้ข้อมูลว่าได้เร่งตรวจสอบทั้งวัตถุพยานประจักษ์พยาน ซึ่งประเด็นต่างๆที่สังคมสงสัยแล้วก็ประชาชนสงสัยเนี่ย ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่เองก็ได้ ไม่ได้มีการนิ่งนอนใจนะคะ เร่งตรวจสอบอย่างรวดเร็วและชัดเจนโดยได้แบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนและยังเดินหน้าทำงานกันแบบว่าในเชิงลึกมากๆพอสมควรนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในระหว่างการตรวจผลทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็ได้เก็บหลักฐานกลับไปก่อนหน้านี้แล้วเช่นกันนะคะ และตอนนี้ก็ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ทำงานก่อน พร้อมทั้งยังได้บอกอีกว่ายังเชื่อมั่นว่าตัวน้องต่อเองนะคะ ก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะถ้าทุกอย่างพิสูจน์ได้ในเร็วๆนี้ ซึ่งทางนี้เองนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ตั้งประเด็นไว้ สาม ประเด็นนะคะ แต่ขอเก็บไว้ ยังไม่เปิดเผยข้อมูลข้อเท็จจริงให้ทางประชาชนได้รับรู้นะคะ ซึ่งตอนนี้เองก็อยู่ในระหว่างการเร่งดำเนินการว่ามีประเด็นอะไรบ้าง แล้วก็มีประเด็นใดที่ขาดไปบ้างนะคะ ซึ่งล่าสุดเองก็ได้มีเบาะแสแจ้งเข้ามาที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกของชุมชนคลองท่อที่บางเลนนครปฐมนะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่และทางด้านสำนักข่าวต่างๆเองเนี่ยก็ได้มีการขึ้นเบอร์ติดต่อว่าถ้าใครได้พบเบาะแสหรือว่าได้เจอตัวน้องเนี่ยก็ขอให้แจ้งหรือว่าสามารถแจ้งเข้ามาได้ที่ทางเจ้าหน้าที่ตามเบอร์ที่ได้ให้ติดต่อไว้นะคะ ซึ่งก็มีพลเมืองดีนะคะ ได้โทรศัพท์มาแจ้งว่าได้พบเจอชายต้องสงสัยนะคะร่างท้วมใส่กางเกงขายาว ซึ่งเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็ยังมีคนซ้อนท้ายอีกหนึ่งคนนะคะ ซึ่งรูปร่างสูงโปร่งใส่เสื้อสีดำกางเกงขาสั้นนะคะ ได้อุ้มเด็กนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ในท่าลักษณะกึ่งนั่งกึ่งนอนนะคะ ซึ่งในตอนนั้นเองนะคะ น้องต่อก็ได้หายออกจากบ้านไปเป็นระยะเวลาสองวันแล้วนะคะ ซึ่งทางด้านพลเมืองดีเนี่ยก็ได้กล่าวว่าตัวเองเพิ่งกลับจากทำงานแถวกาญจนบุรีช่วงประมาณสี่ทุ่มกว่าๆนะคะ ช่วงที่ถึงสี่แยกจะมุ่งหน้ามาทางบางเลนเนี่ยก็ได้เห็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ขี่มาสองคน ตรงกลางมีเด็กกึ่งนั่งกึ่งนอนซ้อนมาด้วย ส่วนตัวเด็กไม่เห็นหน้าแต่คิดว่าเป็นเด็กผู้ชายนะคะ ตอนนั้นเองนะคะ ตัวของพลเมืองดีท่านนี้ก็ได้เห็นแล้วก็สงสัยว่าทำไมดึกดื่นป่านนี้ถึงได้พาเด็กออกมาขี่รถมอเตอร์ไซค์เล่นแถวนั้น เพราะปกติคนแถวนั้นนะคะเขานอนกันไวและช่วงเวลาที่สวนกันตรงแยกอ่า ตรงแยกนะคะ ก็ได้หยุดรถเพื่อที่จะให้รถมอเตอร์ไซค์สวนไป แต่ทางด้านรถมอเตอร์ไซค์นั้นก็ไม่ไปนะคะ ลักษณะตกลงเรื่องเส้นทางซึ่งคนซ้อนชี้ไปทางบางเลน ตอนนั้นตัวเองก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะคะ ก็ขับรถผ่านไปจนกระทั่งมาเห็นข่าวก็เลย หาทางติดต่อมาทางผู้ใหญ่บ้านนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เองนะคะ ทางด้านตำรวจก็ได้เอากล้องหน้ารถไปตรวจสอบแล้ว ซึ่งถ้าได้เบาะแสอะไรสำคัญ ทางด้านเจ้าหน้าที่เองก็จะออกมาแถลงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางนี้เองนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มีการนิ่งนอนใจที่จะออกติดตามหาน้องนะคะ ส่วนในด้านของตัวของพ่อแม่ท้องนะคะ ทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งสอบปากคำอย่างเร่งด่วนแล้วก็เคร่งเครียดเช่นกันนะคะ ซึ่งถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้นะคะ หรือว่ามีเหตุการณ์มีเรื่องราวอะไรเพิ่มเติมก็จะมารายงานให้พี่ๆทราบอีกครั้งนะคะ แล้วก็ตอนท้ายเราก็จะมีคลิปที่สัมภาษณ์พลเมืองดีมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากข่าวช่องแปด แล้วก็ทาง Nation ที วี ด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขับมาพบกันใหม่อีกครั้งในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกท่านขอบคุณค่ะ
จะจอดทำอะไรแล้วเห็น เขาลักษณะมีการแบบ พี่เอ่อพี่เจี๊ยบเห็นอ่ะเขาจอดเหมือนคนข้างหลังที่อุ้มเด็กอ่ะ ถามว่าไปทางไหนอ่ะแล้วคน คนหลังที่อุ้มเด็กอ่ะชี้ว่าตรงไป เขาจอดประมาณช่วงเนี้ยค่ะ เป็นสี่แยก ใช่เขาจอดดูว่าจะให้พี่ไปก่อนหรือว่า จะให้เขาไปก่อนพี่ก็จอดดูว่าจะให้เขาไปก่อนเลยพี่ไปก่อน ซึ่งพี่เจี๊ยบจอดอยู่ตรงไหน พี่เจี๊ยบจอดตรงแยกนี้ ซึ่งเราก็จะเห็นหน้าคน ใช่ พี่ก็ถามสังเกตเขาในประมาณนี้ ใช่สังเกตว่ามันมีเด็กอยู่ตรงกลางอืมผู้ชายสองคน เพราะว่าปกติแล้วอ่ะถ้าสมมติว่า จะเป็นพ่อแม่อุ้มเด็กนี่จะไม่ไม่สันนิษฐานแต่ตรงนี้มันผู้ชายกับผู้ชายสองคนอืมก็เลย อยาก มันสงสัยไงมันคาใจ ลักษณะ ผู้ชายคนขี่เหรอก็จะ ท้วมๆหน่อย แต่คนที่อุ้มเด็กอะใส่กางเกงขาสั้น มีเด็กอยู่ตรงกลางแต่ไม่ได้มองเสื้อนะเพราะว่าช่วงนั้นอะ คือเรากำลังข้ามเขาให้เราไปก่อนเราก็ต้องข้ามอืม
ซึ่งพี่เจี๊ยบสงสัยว่า
สงสัยก็เหมือนกับว่า คิดนะนะว่า ลักพาตัวเด็กหรือเปล่า อืมก็เลยตรวจสอบ
เสร็จไว
ไวค่ะคือเรามีลูกใช่ไหมมันก็เหมือนเด็กประมาณแปดขวบนี่แหละ
แปดเดือน
ค่ะแปดเดือนค่ะ ใช่
ว่าเราเราเซนเราบอกว่ายังว่าแบบ เด็กวัยนี้หรือ
เด็กวัยนี้ก็คือ เด็กมันอ่อนเนาะมาอุ้มอะไรดึกๆอะไรประมาณเนี้ย อืม
คือเรารู้สึกอยากให้ตำรวจคลี่คลายยังไง
ใช่อยากให้หาตัวน้องเจอค่ะเพราะว่ามันหลายวันแล้วแล้วเราก็เป็นคนนครปฐมด้วย อะไรให้ข้อมูลได้ก็ช่วยให้ข้อมูลค่ะ